พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสรงสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชบรมนาถบพิรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการทํานุบำรุงและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของไทยให้คงอยู่ โดยได้เสด็จพระราชะดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในการพระราชะพิธีสำคัญรวมถึงเสด็จพระราชะดำเนินไปทรงร่วมงานในโอกาสต่างๆอาทิการเสด็จพระราชะดำเนินไปทรงบวงสรวงพระหลักเมืองเนื่องในโอกาสกรุงรัตนโกสินทร์ครบ240ปีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้ประเทศชาติและาราษฎรที่อยู่ภายใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองวัฒนาถาวร เมื่อวันที่11พฤษภาคมพุทธศักราช2565พร้อมทั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอุทิศถวายสมเด็จพระบุรพรมหากษัตริยาธิราชและทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุนพระบรมบรรพศวัดสักเก็ตราชวรมหาวิหารในโอกาสที่กระทรวงวัฒนธรรมจัดงาน ใต้ร่มพระบรมี240ปีกรุงรัตนโกสินทร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบูรพามหากษัตริยาธิราชแห่งพระบรมราชจักรีวงศโดยเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมังกุฎราชกุมารเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงสักการะพระบรมสารีริกธาตุณพระบรมบัณพ เมื่อปี2509ก่อนเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมถวายหมู่เศษสีทองแบบเรียบที่ซ่อมแซมพระเจดีย์บรมบัรพ์เพื่อให้มีสภาพสมบูรณ์งดงามและในปีพุทธศักราช2565ยังถือเป็นปีสำคัญ ที่ได้มีการจัดพระราชพ,พิธีสำคัญที่ว่างเว้นไปจากสถานการณ์โรคโควิด -19 โดยเมื่อวันที่ 4, สี่พฤษภาคมพุทธศักราช2565รพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จพระราชด,ดำเนินไปในการพระราชพ,พิธีฉัตรมงคลเป็นครั้งแรกในรัชสมัยซึ่งถือเป็นพระราชพ,พิธีสำคัญเป็นวันที่ลํำลึกพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสเสด็จขึ้นถลิงถวัลย์ราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชจัก,กรีวงศ์และราชอาณาจักรไทยโดยสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีสืบต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศูมิพลอดดุเมหาราชบรมนาถบพิตรโดยได้พระราชทานพระปบมรมราชโอการว่าเราจะสืบสารรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาาษกรตลอดไป ซึ่งส่งพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชกุศลทักษิณานุปทานและการพระราชพิธีฉัตรมงคลรวมสามวันโดยวันแรกตรงกับวันที่สองพฤษภาคมเป็นการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทักษินานุปทานนับพระที่นั่งอมรินทระวินิจฉัยเพื่อส่งพระราชอุทิศส,ส่วนกุศลถวายแด,ด่สมเด็จพระบรมราชบุพการีวันที่สามพฤษภาคมเป็นวันเริ่มพระราชพิธีฉัตรมงคล และวันที่4พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคลการบำรุงขวัญแก่เกษตรกรเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่ทรงให้ความสำคัญเนื่องจากอาชีพเกษตรกรรมถือเป็นอาชีพหลักของคนไทยจึงเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีพืชมงคลจรดพนางคันแรกนาขวัญพุทธศักราช2565เป็นครั้งแรกในรัชสมัย เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เกษตรกรและเป็นมิ่งขวัญในการประกอบอาชีพการเกษตรกำหนดจัดขึ้นในเดือน6ของทุกปีซึ่งเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาโดยมีพระราชะพิธีสองวันคือพระราชะพิธีพืชมงคลอันเป็นพิธีสงฆ์จะประกอบพระราชะพิธีวันแรกในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนาศาสดารามส่วนพระราชะพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีพราหมณ์ จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นณ้นมนตลถนพิธีท้องสนามหลวงในด้านการสืบสารงานด้านการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ภาทไทยสเสด็จพระราชดำเนินไปในงานการลาดินเนอร์โครงการสยามพัตราภูษาสง่าศิลป์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสศริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา90พรรษา12สิงหาคม2565ซึ่งจัดขึ้นเพื่อสืบสารพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากากรทิเบตมหาภูมิพลอดุญเดชมหาราชปรบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพัฒนาส่งเสริมงานหัตถศิลป์ไทยซึ่งเป็นมรดกทางภูมิปัญญาของไทยให้เป็นที่แพร่หลายทั้งในประเทศและต่างประเทศจากพระราชกรณียกิจเหล่านี้แสดงให้เห็นเป็นประจักษ์ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชารืไทยที่จะทำนุบำรุงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม และประเพณีอันงดงามของชาติไทยให้คงอยู่เพื่อสืบสารพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีตลอดจนให้ชนรุ่นหลังได้เห็นถึงคุณค่าความสำคัญและร่วมกันร,รักษาสืบไป